นักข่าวรายงานครับเกิดเหตุนักเรียนชายชั้นม.5 ทำร้ายครูสาวจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเพียงเพราะไม่พอใจผลคะแนนสอบครับเหตุเกิดที่จังหวัดอุทัยธานี เมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยครูเขาบอกว่าเมื่อวันเกิดเหตุครูเตรียมที่จะเข้าไปประกาศผลสอบกลางภาคที่ห้องเรียน ระหว่างนั้นนักเรียนชายชั้นม.5 คนดังกล่าวก็เข้ามาถามครูบอกว่าครูครับ ผมสอบได้คะแนนเท่าไหร่ครับ ครูก็บอกไปว่าของเธอได้18คะแนน นักเรียนชายคนนั้นก็ขอดูคะแนนครูก็ให้ดูซึ่งในส่วนที่เขาไม่ได้คะแนนเต็มเนี่ยนะ เป็นส่วนอัตนัยนะที่ต้องแสดงวิธีทำเขาทำมา2บรรทัดมีเพียงคำตอบซึ่งถูกต้องแต่เขาไม่ได้แสดงวิธีทำครูก็เลยไม่ได้ให้คะแนนเต็มพร้อมกับอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงไม่ได้คะแนนเต็มแต่นักเรียนไม่ฟัง ครูก็เลยบอกว่างั้นไปฟังคุณครูท่านอื่นก็ได้ว่าครูท่านอื่นจะให้คะแนนแบบครูไหม จากนั้นนักเรียนก็ไปถามครูที่สอนวิชาคณิตศาสตร์เหมือนกันครูก็อธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงได้คะแนนแบบนี้ครูเขาก็บอกว่าคะแนนเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะของครูผู้สอนแต่ละท่านด้วย นะลูกรักนะลูกรักนี่ก็ได้คะแนนเยอะหน่อยไอ้พวกหลังห้องนี่ก็นะตะเกียกตะกายกัน <laughs> ได้ยากหน่อยก่อนที่นักเรียนชายคนนี้จะเดินกลับมาหาครูแล้วก็บอกว่า ครูที่ไปถามให้คะแนนเท่านี้ครูจะให้ผมเท่าไหร่ล่ะ ครูก็บอกว่าครูก็ให้เท่านี้แหละไม่ให้เพิ่มหรอกเพราะถือว่าอยู่ที่ดุลพินิจของครูผู้สอนแต่ละท่าน และครูก็บอกเขาว่าให้เขาไปสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วค่อยกลับมาคุยใหม่ นักเรียนคนนี้โมโหเตะโต๊ะที่ครูนั่งตรวจข้อสอบมาทีหนึ่งว่างั้นอ่ะแล้วก็ออกจากห้องไปประมาณ10นาทีก่อนจะกลับเข้ามาใหม่แล้วก็พูดบอกว่าครูต้องขอโทษผม ครูก็เลยย้อนกลับไปว่าใครกันแน่ที่จะต้องขอโทษ นักเรียนคนนี้ก็นั่งอยู่ที่โต๊ะประมาณสัก 2-3 นาทีแล้วจู่ๆก็ลุกขึ้นมาต่อยที่หน้าครูหลายครั้งแล้วก็เตะแล้วก็ตีเข่าใส่ครูนะจนเพื่อนๆในห้องเนี่ยเกิดอาการหวาดกลัวแต่ก็พยายามเข้ามาช่วยห้าม กระทั่งมีครูอีกคนหนึ่งเข้ามาช่วยแต่นักเรียนชายคนนี้ก็ยังใช้คำพูดหยาบคายด่าทอครูแล้วก็ยังบอกอีกว่าสมควรแล้วนะโดนแบบนี้สมควรแล้วหลังเกิดเหตุครูก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลซึ่งก็มีอาการฟกช้ำที่ดวงตาที่หัวด้านซ้ายก็บวมซี่โครงก็อักเสบก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่โรงพักหนองฉางเมื่อวันที่8สิงหาที่ผ่านมาตำรวจนัดสอบปากคำวันพรุ่งนี้นะครับขณะเดียวกันหลังเกิดเหตุผู้ปกครองของนักเรียนได้ติดต่อเข้ามาขอโทษครูแทนลูก โดยนักเรียนชายคนนี้ถูกพักการเรียน และก็มาทำเรื่องลาออกจากโรงเรียนในเวลาต่อมาทุกวันนี้ตอนนอนนี่ยังผวากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่อยากให้เรื่องที่เกิดขึ้นนะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับคนอื่น เรื่องคะแนนสอบไม่จำเป็นต้องมาทำร้ายร่างกายกันขนาดนี้เพราะว่ามีอีกหลายวิธีในการแก้ปัญหาในส่วนตรงนี้ได้ โดยไม่จำเป็นต้องเลือกใช้กำลังกับครู ไอเด็กคนนี้ไม่รู้โตขึ้นจะเจริญหรือเปล่านะ <laughs> เรื่องหลับนะได้คะแนน18คะแนนไม่เต็ม เต็มก็น่าที่จะ20ใช่ไหม ขาดไป2คะแนน18เต็ม20เนี่ยโอ้โหมันไม่พอใจแต่เราฟังแล้วมันเตะครูนะ รู้ในคนอ่านข่าวเรียนนี่นะถ้าเต็ม20เนี่ยได้สัก11 12เนี่ยโอ้ยดีใจตายหรอก <laughs> รอดตายแล้วโอ้ยนะ เนี่ยไม่ได้มีความคิดว่าจะไปโกรธไปแค้นเคืองครูเลยนะครับนะมันอยู่ที่เราอะเนาะ ทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับไม่ตกก็บุญแล้วเนาะ ส่วนพ่อแก่คนนี้ตก อะไรตกกระไดเอง <laughs> ตกกระไดชั้น2ตาย ปรากฏว่าเมียแกไม่รู้ นะว่าผัวตายเมื่อไหร่จะไปรู้ได้ยังไงอะแกตาบอดครับโอ้โห เรื่องราวข่าวนี้ ตำรวจเมืองแม่ฮ่องสอนรับแจ้งเหตุคนตกบันไดตายครับ นู่นเลยเหตุเกิดที่หมู่1ตำบลห้วยผาอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนก็รีบรุดไปทำการตรวจสอบพร้อมด้วยแพทย์เวรและก็หน่วยกู้ภัย ที่เกิดเหตุเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้สูง2ชั้นครับบริเวณทางขึ้นบันไดชั้นล่าง เจอศพพ่อแก่คนหนึ่งนอนฟุบตายทราบชื่อก็คือนายกรศักดิ์ อายุ66ปีเจ้าของบ้าน สภาพศพเริ่มแข็งแล้ว มีคราบเลือดไหลออกจากปาก โดยก็มีภรรยาพิการตาบอดนั่งเฝ้าศพผัวอยู่ในบ้านครับแล้วก็ไม่รู้นะว่าผัวตายตั้งแต่เมื่อไหร่ นะมารู้ตอนเช้านะลูกชายบอกว่างั้น ลูกชายก็ชื่อนายเจ๊ก อายุ28ปีครับก็ให้การบอกว่าที่บ้านหลังเนี่ยนะพ่ออยู่กับแม่แค่2คน นะแม่ตาบอดตัวเองอยู่อีกหลังหนึ่งห่างออกไปนิดหน่อย เช้าๆเนี่ยก็จะแวะมาที่นี่แหละ นะเอาข้าวเอาอะไรมาให้พ่อกับแม่กินนะเนาะ เปิดประตูเข้ามาเช้านี้ก็ต้องตกใจหมดเลย เมื่อพบว่าพ่อเนี่ยนอนฟุบอยู่ข้างบันไดแล้วก็มีเลือดไหลออกจากปาก นะก็จึงบอกเพื่อนบ้านให้มาช่วยดูก็เพราะว่าพ่อตายซะแล้วส่วนสาเหตุคาดว่าลื่นตกบันไดชั้น2ลงมาหัวกระแทกพื้น แล้วก็เหตุก็เกิดช่วงกลางคืนนะประกอบกับแม่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยตาก็บอดมองไม่เห็นไง ก็เลยไม่มีใครช่วยได้ทันงานนอกจากนี้เนี่ยพ่อก็ยังป่วยโรคลมชักด้วย แข้งขาอ่อนแรงหมดตัวเองก็พยายามบอกพ่อให้นอนข้างล่าง ไม่ต้องขึ้นไปนอนบนนอกจะได้ไม่ต้องขึ้นลงบันไดแต่ว่าคนแก่นะชอบรันอย่างนี้แหละ ซึ่งก็เบื้องต้นนี่ก็ญาติๆไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายครับ เพราะเชื่อว่าน่าที่จะลื่นตกบันไดมาแต่อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ต้องส่งศพไปชันสูตร บางคนก็สงสัยเอ้าญาติเขาไม่ได้ติดใจอัน จะไปผ่าจะไปชันสูตรทำไมเนาะ ก็เพราะว่าตหมอเนี่ย มีประกันชีวิตไง เดี๋ยวประกันจะงอแงไม่จ่ายเขาให้อะเด้ ก็เลยให้หมอเนี่ยชันสูตรพิสูจน์นะครับสาเหตุการตายให้แน่ชัดด้วยงั้นนะ ก่อนที่จะให้ญาติเนี่ยมารับศพกลับไปดำเนินพิธีการตามศาสนากันต่อไป จับนักบัญชีสาวครับปลอมสลิปฮุบเงินนายจ้างกว่า13ล้านครับก่อนที่จะชิงลาออก เรื่องราวข่าวนี้ตำรวจกองปราบท่านผู้ฟังละ นะไปจับกุมตัวนางสาวกฤตพรหรือว่านางสาวณัฐพันธ์ อายุ36ปีจับตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยาข้อหาปลอมเอกสารสิทธิ์แล้วก็ใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมยักยอกทรัพย์ฉ้อโกงทรัพย์ลักทรัพย์นายจ้างโอ้โห หลายกระทงเลยไปจับได้ที่นู่นครับพัทยาชลบุรี ทั้งนี้เนี่ยทราบว่านางสาวณัฐพันธ์เนี่ยผู้ต้องหาเนี่ย เคยเป็นพนักงานบัญชีของบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งในเมืองพัทยาโดยก็ทราบว่าเมื่อปี 2566 ผู้ต้องหาก่อเหตุปลอมสลิปและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมเกี่ยวกับบัญชี มีทั้งของบริษัทและก็บริษัทคู่ค้าที่ทำธุรกรรมเข้ามาโดยพบว่าทำการปลอมสลิปเงินถึง 43 ครั้ง มูลค่าความเสียหาย 13,683,808 บาท ซึ่งก่อนจะถูกจับเนี่ยผู้ต้องหาชิงลาออกแล้วก็หลบหนีไป นะบริษัทเขาเสียหายเขาก็เลยเขาแจ้งความ ต่อมากองปราบเร่งทำการสืบสวนจนทราบว่า นะนี่ก็หนีอยู่ที่เมืองพัทยานี่แหละ ก็เลยตามจับได้ดังกล่าวเอามาสอบสวนให้การรับสารภาพครับนะก็เอาตัวไปดำเนินคดี เรียบร้อยไปอย่างที่บอกนะครับนะช่วงนี้เงินทองนะทุกคนติดขัดเดือดร้อนหมดเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ อย่าได้ไว้วางใจนะครับนะฝ่ายการเงินนะไม่ว่าจะเป็นร้านค้าเล็กๆหรือจะเป็นบริษัทอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะก็ควรจะตรวจสอบดีๆนะครับ เราไม่รู้หรอกนะลูกน้องเรามันเดือดร้อนอะไรมันช็อตอะไรหรือเปล่านะครอบครัวมันทางบ้านมันเดือดร้อนอะไรหรือเปล่านะดึงเงินของเรานะไปหมุนก่อนหรือเปล่านะเอาเพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบนะให้รอบคอบนะถี่ถ้วนก็แล้วกันนะครับนะ ส่วนเรื่องนี้เนี่ยวานนี้นะครับมีเรื่องราวสาววัยรุ่นอายุ 19นะ เอาน้ำกรดไปสาดหน้าแฟนหนุ่ม เบื้องต้นนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าโกรธแค้นกันเรื่องอะไรแต่ของแบบนี้เนี่ยเอาเหอะนะครับไอ้เรื่องของชู้สาวนะครับหรือไม่ก็หึงหวงความแค้นอะไรพวกนี้แหละ มันไปเรื่องอื่นไม่ได้หรอก ก็ปรากฏว่าย่องเข้ามามอบตัวกับตำรวจแล้วไปดูหน่อยว่าสาเหตุนะเป็นเพราะอะไร เรื่องราวข่าวนี้นี่ก็ ที่โรงพักบางแก้ว นางสาวบีอายุ 30 ปีครับเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจ โรงพักบางแก้วหลังจากก่อเหตุใช้น้ำกรดสาดใส่อดีตแฟนหนุ่ม อายุ 21 ปีนะครับจนได้รับบาด